สวัสดีครับพี่น้อง ชีวิต นี่แหละครับ ชีวิต <coughs> แรงงานไทย แรงงานไทยในเกาหลีใต้ เบิ่งเอาพี่น้องไผว่ามันม่วน ฝนก็ตกบึมฝนก็ตกครับนี่ ตอนนี้ ลงเฮ็ดงานแต่โอ้ย อันนี้ ตีห้าครึ่งแล้วครับ มืด หนาวก็หนาว ครับ ชีวิต แรงงานไทยในเกาหลีใต้ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา กับ พบกันกับผมคือเก่าเหมือนเดิมเลยครับ ช่องลูกอีสานเฮ็ดงานเกาหลี ครับผม พาพี่น้องมาสตรอเบอรี่คือเก่าแหละครับ สตรอเบอรี่ครับผม ใหญ่อยู่หน่วยนี่ หน่วยพี่แห้งใหญ่แฮะ หน่วยเป็นไงแล้วครับเห็นบ่พี่น้อง ใหญ่ขึ้น เริ่มเก็บสตรอเบอรี่คือเก่าครับย่างตามมา เนาะเอ้ย นี่แหละชีวิตลูกอีสาน ชีวิตแรงงานในเกาหลีไผว่ามันสำบายพี่น้องเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา เริ่มต้นเงิน เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
เปิดไฟเก็บ
เก็บแต่ตีสี่เก็บแต่ตีห้าเนาะตื่นตื่นขึ้นมากินกาแฟแต่ตีสี่พี่น้อง ไผสิว่ามัน ม่วน หนาวก็หนาว พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อผู้ใดสิมาเด้อ ใครสิ ใครอยากมาก็มา เบิ่งเอาว่ามันเมื่อยคือมัน ม่วนนี่ละงานสบายครับ
ว่าไงบ่ส่ง
ไว้ไง เมื่อเป็นเปรก นั่งนั่งลงหน่อย เมื่อเป็นเปรกครับผม เป็นเปงเลย
หลุดบ่
เบิ่งพี่น้องสตรอเบอรี่หน่วยใหญ่ๆเลยครับผม นะครับ ฮ้อนบ่เดี๋ยวนี้ ใส่เสื้อตัวใหญ่แท้ฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนแห้งครับพี่น้องฮ้อนแห้ง
มื้อนี้ฝนตกมันฮ้อนมันค่อยหนาวฝนตก พุ่นละหลังจากฝนตกไปจักมื้อสองมื้อพุ่นละมันสิหนาวบัดนี้
อืม
ไม่โผได้นี่
อืม
ไม่โผ
โอ้ยคักคักคัก
เก็บแล้วแล้วจ้า เอาเดียวลายบ่พี่น้อง คุณ จักทึ่งรถทึ่งหยัง เอามันนี่ เอาเดียวเด้อนี่
ไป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 
นะเฮาก็สิขนพูนละไปใส่รถพุ่นละเอา
เร็ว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 
พุ่นละรถเฮา เฮาก็สิขนทยอยไปจั่งซี้ล่ะ
นี่แหละครับ หลังจากเก็บสตรอเบอรี่แล้ว มีหยังเห็ด เด็ดกลางครับเด็ดกลาง
เอาคือบ่ใส่รถ
ข้านอยู่
มันบ่หลาย
หลังจากเก็บสตรอเบอรี่แล้วกับ เด็ดกลางเด็ดหมาก นางเลาะอยู่สิล่ะครับ เบิดมือหอดคำ เบิดมือหอดคำเฮ็ดไป ชีวิตประจำวัน กิจวัตรประจำวัน ครับ เหลืออีกสามสี่ห่อ หลายเลย เมื่อยแห้ง นักนักว่านักกับเบิ้งเอาเด้อผู้ใดอยากมาจะได้ ละงาน เมื่อเช้าตื่นขึ้นเก็บสตรอเบอรี่ ตั้งตีห้า เก็บเสร็จแล้วสวยมากจักหน่อยกับนี่แหละครับย่างเห็ดอันนี้เลยดิ เก็บใบอันนี้ เก็บใบมัน โอเค โอเคครับ
<laughs> บ่ได้ตอนบ๊ายบาย